สวัสดีครับ มาแบบสุดท้ายมาแล้วครับ ก็เป็นช่วงของ How2fold&unfold by My-80 Bike ครับผมมา วันนี้อาเฮียจะมาแนะนำวิธีการพับกางจักรยานพับ dAHON K1 Disc Brake กันนะครับ เริ่มต้นเดี๋ยวก่อนเลยนะครับ บันไดข้างซ้ายนะครับเอาไว้ด้านหน้าแบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเอาขาตั้งลงมาก่อนนะครับเพื่อไม่ให้รถมันล้มนะครับตามด้วยการเอาเบาะลงให้สุดเลยนะครับปลดล็อก เอาลงให้สุดเลยนะครับล็อกให้เรียบร้อยนะครับ ชุดคอนะครับแนะนำให้เราปรับ จากตำแหน่งสูงหรือไหนลงมาสุดเลยนะครับตัวนี้อาจจะตรงข้ามกันที่ให้ดึงขึ้นนะเอาลงไปเลยเพื่อเวลาพับมันจะได้ไม่โดนดิสเบรกนะครับเสร็จแล้วก็ล็อกให้เรียบร้อยนะครับล็อกให้เรียบร้อย พลิก handlebar เอามือเบรกลงนะครับแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ ปลด safety ที่คอนะครับตัว K1 ตรงคอจะไม่มีตัวเก็บตัวบานพับนะครับปลดล็อกเสร็จปุ๊บเปิดลงไปนะครับ พับคอลง นะครับ ในส่วนของตะเกียบด้านซ้ายของ K1 จะมีสติ๊กเกอร์ใสๆที่เป็นกันรอย mark แปะไว้ให้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ นะครับเปิด safety ข้างเฟรมเปิดบานพับออกนะครับเตะขาตั้งขึ้นนะครับบันไดถ้ามันติดเอาขึ้นมานิดนึงนะครับพับเข้าไปเลยครับแบบนี้ง่ายๆนะครับ แล้วก็วางนะครับแล้วก็ พับจนแม่เหล็กมันชนกัน แค่นี้เองนะครับส่วนบันไดของ K1 เนี่ยมันพับไม่ได้ก็ไม่ต้องพับมันนะครับเสร็จแล้วนะครับพับเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถที่จะลากไปไหนมาไหนได้สบายๆเลยนะครับแบบนี้นะครับว้าว แจ๋วมากๆนะครับเราวางก็วางไปเลยนะครับ จุดเด่นของ K1 นะครับมีอีกอย่างหนึ่งที่น่ารักมากนะครับรถเฟรมสูงนะครับถ้าคุณติดบันไดปลดเร็วนะครับขาจานจะหมุนได้รอบเลยโดยที่ไม่โดนอะไรเลยเพราะมันหลบเฟรมมันหลบขาจานตรงนี้นะครับ ว้าวแจ๋วมากๆนะครับ option บันไดปลดเร็วนะครับที่ร้านจะมีของไลโปและเอดอฟิกและเวลโก้นะครับ1,000 กว่าบาทครับผม เดี๋ยวเรามา กางกันนะครับผม เริ่มต้นนะครับการกางด้วยการจับที่ยางและดันออกนะครับแบบนี้ง่ายๆนะครับ แล้วก็กางออกมาเลยนะครับระวังบันไดกับมือเบรกมันไปตีกันนะครับ เสร็จแล้วก็ล็อกบานพับใส่ safety เอาขาตั้งลงนะครับรถจะได้ไม่ล้มนะครับ จากนั้นเอามือซ้ายนะครับจับด้านขวาของ handlebar ที่มีมือเกียร์ครับ หมุนแฮนด์ไปทางขวายกขึ้นมาเลยนะครับโอ้ยขออภัยยกขึ้นมานะครับเสร็จปุ๊บ ปลด safety เอาบานพับลงไปก่อน พอกางให้สุดแล้วค่อยดึงขึ้นมาเหมือนเดิม Auto Save ทำงานแล้วนะครับ ปรับเบาะตามชอบนะครับ ปรับ handlebar ตามชอบ นะครับแค่นี้ก็พร้อมขี่แล้วครับผม เป็นไงครับการพับกาง dAHON K1 ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผม ก็พบใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ